เลือกคนรู้ใจ ต้องเลือกเข้าไปแน่นอนต้องเลือกคนนี้แม่บางงอน ให้เป็นผู้แทนบ้านเรา ก็เลือกสมมิตรนั้นแหละ ถูกใจแน่ๆหนุ่มสาวอีกทั้งคนแก่คนเฒ่า เลือกพลังประชารัฐ ก็เลือกคนมีความรู้ เลือกสมมิตรนั่นไงช่วยเลือกเข้าไปคนนี้คนดีสั่นแล้วก็อย่าจากใจช่วยเลือกเข้าไปพรรคนี้เลือกทั้งคนทั้งพรรคกาคนน่ารักคนดีจะไม่ทอดทอดทอดจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้งนะพี่น้องชุมพร จะรักจะเลือกพรรคนี้นโยบายดีๆทำได้แน่นอนเลือกคนมีวิสัยทัศน์พลังประชารัฐนะแม่บางงอนสมมิตรอย่าได้ทอดทิ้งพูดจริงทำจริงทำได้แน่นอนขอฝากเสียงเพลงวิงวอนเลือกไปแน่นอนพรรคพลังประชารัฐ เลือกสมมิตรนั่นไงช่วยเลือกเข้าไปคนนี้คนดีสั่นแล้วก็อย่าจากใจช่วยเลือกเข้าไปพรรคนี้เลือกทั้งคนทั้งพรรคกาคนน่ารักคนดีจะไม่ทอดทอดทอดจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้งนะพี่น้องชุมพร จะรักจะเลือกพรรคนี้นโยบายดีๆทำได้แน่นอนเลือกคนมีวิสัยทัศน์พลังประชารัฐนะแม่บางงอนสมมิตรอย่าได้ทอดทิ้งพูดจริงทำจริงทำได้แน่นอนขอฝากเสียงเพลงวิงวอนเลือกไปแน่นอน จะรักจะเลือกพรรคนี้นโยบายดีๆทำได้แน่นอนเลือกคนมีวิสัยทัศน์พลังประชารัฐนะแม่บางงอนสมมิตรอย่าได้ทอดทิ้งพูดจริงทำจริงทำได้แน่นอนขอฝากเสียงเพลงวิงวอนเลือกไปแน่นอนพรรคพลังประชารัฐ พรรคพลังประชารัฐ รักลุงป้องเจ็ดร้อย
มาเรามาด้วยกัน ร่วมสร้างสรรค์การเมือง เพื่อความรุ่งเรืองต้องมาด้วยกัน อะไรที่มีที่ไม่เข้าใจ ก็แก้กันไปคนไทยช่วยกัน
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตสองจังหวัดชุมพรประกอบด้วยอำเภอท่าแซะอำเภอปะทิวอำเภอเมืองเฉพาะตำบลบางลึกหาดพันไกลวังใหม่บ้านนาและถ้ำสิงห์ที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเป็นวาระสำคัญของพี่น้องชาวไทยนั่นคือการเลือกตั้งสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงโดยพร้อมเพรียงกันพรรคพลังประชารัฐขอเสนอผู้สมัครสสคุณภาพเพื่อรับใช้พ่อแม่พี่น้องโปรดเลือกสมมิตรทองเหลือหรือสจเล็กเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม สมมิตรทองเหลือหรือสจเล็กเบอร์สามสายเลือดใหม่เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของชาวชุมพรอดีตสจอำเภอปะทิวสามสมัยอดีตนายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดชุมพรประธานเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดชุมพรก้าวข้ามความขัดแย้งประชาชนเป็นหนึ่งเดียวขจัดทุกปัญหาพัฒนาทุกพื้นที่เศรษฐกิจดีสังคมสงบสุขพรรคพลังประชารัฐสานพลังประชารัฐร่วมสร้างชาติให้ยั่งยืนสานต่อบัตรสวัสดิการประชารัฐขับเคลื่อนเศรษฐกิจประชารัฐสร้างความสามารถและโอกาสที่เท่าเทียมเดินหน้าสังคมประชารัฐสงบสุขเข้มแข็งและแบ่งปันโปรดเลือกสมมิตรทองเหลือหรือสจเล็กเบอร์สามสมมิตรทองเหลือหรือสจเล็กเบอร์สามเบอร์สามเลือกตั้งครั้งนี้โปรดพิจารณาให้ถ้วนทีเลือกคนดีมีคุณภาพเพื่อเข้าไปทำงานเป็นปากเป็นเสียงในสภาพัฒนาท้องถิ่นและประเทศให้เจริญรุ่งเรืองวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคมนี้แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลือกสสคุณภาพทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงโปรดเลือกสมมิตรทองเหลือหรือสจเล็กเบอร์สามสมมิตรทองเหลือหรือสจเล็กเบอร์สามเบอร์สามบัตรอีกใบเลือกพรรคที่ท่านชอบโปรดเลือกพรรคพลังประชารัฐเบอร์สามสิบเจ็ดอย่าลืมอย่าลืมโปรดเลือกพรรคพลังประชารัฐทั้งคนทั้งพรรคโปรดเลือกพรรคพลังประชารัฐทั้งคนทั้งพรรค
พลังประชารัฐ จะก้าวข้ามความขัดแย้ง รวบรวมทุกแรง ไม่แบ่งความรักศรัทธา พลังประชารัฐ จะขอรวมใจประชา ให้ไปข้างหน้า เพื่อวันแห่งความสดใส
พรรคพลังประชารัฐรวมพลคนคุณภาพรวมพลังรวมความคิดเพื่อพัฒนาชีวิตคนไทยให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืนเลือกตั้งครั้งนี้โปรดพิจารณาให้ถ้วนทีเลือกคนดีมีคุณภาพจากพรรคพลังประชารัฐเข้าไปทำงานรับใช้ท่านโปรดเลือกสมมิตรทองเหลือหรือสจเล็กเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม สมมิตรทองเหลือหรือสจเล็กเบอร์สามสายเลือดใหม่เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของชาวชุมพรอดีตสจอำเภอปะทิวสามสมัยอดีตนายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดชุมพรประธานเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดชุมพรโปรดเลือกสมมิตรทองเหลือหรือสจเล็กเบอร์สามสมมิตรทองเหลือหรือสจเล็กเบอร์สามเบอร์สามก้าวข้ามความขัดแย้งขจัดทุกปัญหาพัฒนาทุกพื้นที่สานต่อบัตรประชารัฐเพิ่มเงินเพิ่มสวัสดิการผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นเจ็ดร้อยบาทมอบสวัสดิการผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไป สามพัน บาทเจ็ดสิบปีขึ้นไป สี่พัน บาทและแปดสิบปีขึ้นไปรับเงินเดือน ห้าพัน บาทสวัสดิการประชารัฐจากครรภ์มารดาแม่บุตรธิดาประชารัฐเพื่อดูแลสตรีทั้งประเทศลดราคาน้ำมันเพื่อประชาชนลดราคาแก๊สเพื่อประชาชนเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดบริหารจัดการน้ำที่ดินทำกินมีลุงไม่มีแล้งมีน้ำไม่มีจนมีเรามีที่ทำกินมีที่ทำกินไม่มีจนวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคมนี้แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลือกสสคุณภาพทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงโปรดเลือกสมมิตรทองเหลือหรือสจเล็กเบอร์สามสมมิตรทองเหลือหรือสจเล็กเบอร์สามเบอร์สามบัตรอีกใบเลือกพรรคที่ท่านชอบโปรดเลือกพรรคพลังประชารัฐเบอร์สามสิบเจ็ดอย่าลืมอย่าลืมโปรดเลือกพรรคพลังประชารัฐทั้งคนทั้งพรรคโปรดเลือกพรรคพลังประชารัฐทั้งคนทั้งพรรค
เราเคยมีผลงานผ่านให้เห็นกันมา ได้พัฒนาดูแลบ้านเมือง และพร้อมอาสาดูแลต่อไป จะทุ่มสุดใจให้ไทยรุ่งเรือง
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านการเลือกตั้งสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นวาระแห่งชาติที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งโปรดออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงคัดสรรคนดีมีคุณภาพเพื่อทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องพรรคพลังประชารัฐก้าวข้ามความขัดแย้งขจัดทุกปัญหาพัฒนาทุกพื้นที่โปรดเลือกสมมิตรทองเหลือหรือสจเล็กเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม สมมิตรทองเหลือหรือสจเล็กเบอร์สามสายเลือดใหม่เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของชาวชุมพร